กูตายนะเนี่ย
เข้าดีไหม
ไอ้เหี้ยอันติแม่งครึ่งหลอดจริงกูตายแล้วมันรีเลยอ่ะกูเหลือครึ่งหลอดแล้วกูโดนจับทำอะไรไม่ได้ว่ะโทษ
เฉย บอกไอ้เหี้ย ต้องได้แล้วล่ะ บอก ต้องได้แล้วล่ะ
ไม่มีใครกันผลไอ้สัตว์อีกแล้ว แต่ฝั่งนั้นเดินไปตายเองไอ้เหี้ยแม่งคงเต็มแล้วล่ะ
พระโชมานี่จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ชิบหาย โอ้โห1-1ไม่ได้ว่ะตัวนี้1-1ไม่ได้เอมิลี่1-1ไม่ได้เด็ดขาด นี่ไงอ่ะวัดได้ เอมิลี่มาด้วยกันกันมาด้วยกันกันจะไปไหน เออเฮียอยู่ด้วยกัน damage จะได้ไม่ลดเออ บอก
นี่ กำลังไปกำลังไป
มายืนด้วยกันมันจะได้เตะกูไม่เจ็บไอ้เหี้ย ฟาก ความชิบหายไปถึงกูแล้ว
ไอตอนมึงมันระเบิดตอนอันติมันแรงจัง
ใช่แรงมากเดี๋ยวกูออกสะท้อนก่อนเลยดีกว่า
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กูได้มึงแน่นอนกูบอกเลยเอมิลี่
มันแช่แข็งแน่เลยว่ะกูต้องออกแช่แข็งบ้างละมึง
เป็นมะม่วงนะถ้าเป็นมะม่วงนี่แช่อิ่ม
ไอ้เหี้ยคือแม่งออกแช่แข็งใช่ปะ แม่งไม่ได้ออกไอ้สัส ทำไมวะ ทำไมเมื่อกี้ไม่ตายงงมากเลย
ไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้ว่ะ มากูพร้อมให้มันต่อยกูละ มากูมีสะท้อนไอ้เหี้ยกูมีสะท้อนไอ้เหี้ยมึงจะตีกูละกูมีสะท้อนไอ้เหี้ยเออมึงจะฆ่ากูละกูมี flicker มาดิกูไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ได้ว่ะเพื่อน
ตายหมดปะเนี่ย
เป็นได้เอ้ยเอมิลี่ไอ้เหี้ยเอมิลี่ damage แรง1-1แล้วมันสู้ไม่ได้โอ้โหล่วง
สกอร์กูก็ไม่แย่แต่ว่ากูไม่ได้ creep เลยดังน้อยสัตว์
เข้าใจได้
กำลังไปกลางอยู่ทันบ่เนี่ย
ไม่น่าทัน ต้องออกตัดเลือดอะไม่มีตัดเลือดสู้ไม่ได้
โอ้ยเฮียอันติไม่ทัน อยู่นอกระยะ
ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยอีกฮิตเดียวเพื่อนเข้าไปเข้าไปโอ้แม่งดูดเลือดไอ้สัส
โอ้โหเฮียมึงดูดเลยขนาดนั้นน่ะ
กูต้องออกตัดเลือดแล้วชิ้นต่อไป ไม่ได้ว่ะแม่งต้องออกตัดเลือดจริงๆไม่งั้นไม่ได้
ไอ้เฮียแต่เมื่อกี้มันฮิวจากอะไรท่าฮิวมันมีท่าเดียว
มันมี ulti มันทำให้ damage เพิ่มขึ้นแล้วมันก็เลย heal แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ท่าฮิวมันมาจากท่าหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ท่าเตะไม่ใช่ท่าอะไรเลยนะ
นั่นแหละดิ เดี๋ยวกูออกตัดเลือดก่อนกูเจอสองตัวนี้กูไม่โอเคอ่ะ
ใช่แต่มันมีมอลล็อกด้วย มาหลอกดิมอลล็อกไอ้เหี้ยโซโซน่าเดี๋ยว
เออมอลล็อกอันนั้น RO ด้วย
แถวนี้มีตัวพวกมันอยู่ไหมวะไม่เห็น
นี่
อ้าวกูมาเอาป้อมอยู่บน
สวยงามอยู่ใส่ใครรู้บ่เฮาเนี่ย เฮ้ยเอ้าวิ่งตัดหน้าเหรอครับ กูได้ตัดเลือดแล้วตัด
บอลไก่กี่สัตว์ มึงเห็นป่ะลูกบอลลิเลียน่าไอ้สัตว์
ไม่เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ตัว
บล็อกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้สิครับเฮ้ยลิเลียน่ามานี่
ลูกบอลลิเลียน่าใหญ่กว่าดาร์กอีกมึงเอ้ย
เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห
ไอ้สัตว์ แต่เมื่อกี้กูโฟกัสไอ้นี่แล้วนะโฟกัสเอมิเลีย ก็เลยได้แต่เอมิเลีย
นี่ skill หลบสวย ได้สิครับ เดี๋ยวกูต้องไปดูละลูกบอลเกงกิใหญ่กว่าไอ้นี่ ลิเลียน่าอย่าให้มันลอยไปได้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแย่งอ่ะ
กูเห็นละบอลเกงกิแม่งลอยตามมาลูกก็เริ่มเลยสับ
ไกลกว่าเดิมด้วยนะใหญ่กว่าเดิมด้วย ไปบัฟเอาท่านั้น
เดี๋ยวเอาป้อมแทนก่อน Dark Slayer เห็นไหมฆ่าตายละ
แม่งน่าจะกลับไปกันกว่าทรงนี้
มาดิมาให้มันกลับมากัน
กูกลับไปล่างแล้ว
มาสิครับ มาสิครับไอ้เหี้ยมาสิครับไอ้เหี้ยกูมีตัดเลือด โอ๊ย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 ไอ้เหี้ย โหรอตังค์ 5,000 อะซื้อไอ้เหี้ยนั่นอะ
รอด้วยเพราะว่าไอ้ limit break ของเวทมันได้ ฟื้นเลือดด้วยมึง
เชี่ย
โอ้ย ไม่แบ่งกันเลย
เอ้ยเอมิเลียไปล่างขวาแล้ว
นี่ กูเห็นเมื่อกี้กูมา บังให้ไอ้เหี้ยนี่อยู่
หลอดปะวะทูเลนโอ้เพื่อนกู หลอดยาก บล็อก
โอ้โหเฮียแม่งยังไม่ ulti เหรอเมื่อกี้โอ้ยตาย ตายหมดตายตาย
You have defeated an enemy.
ไอ้เฮียเมื่อกี้ตูเลนไม่ ulti แล้วไอ้นี่จะตายกูเลยเอามาแบ่ง damage ให้ก็ยังดีมั้งไม่งั้นได้ กลับไปดูทำอะไรได้มากกว่ากูอยู่
เชีย แต่กูตาย
นี่เป็นไงกันล่างได้เพราะกูเสียสละ
โอเคละมุดและลำไยด้วยอะ
ไปกันนั้นเตะให้มูลาด เหมือนกูเป็นแท้งเลย
แต่ดีนะมูหลาดแม่งโหดอยู่
จังหวะเมื่อกี้คิดว่าต้องกันให้แหละครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เหลือเนี่ยกูแบบอ่ะตายละช่างมันเถอะ กันได้แค่ตูเลน จังหวะวิบแวบมันเยอะดีไอ้ตัวนี้
skill แล้วแม่ง skill แม่งกวนแต่ skill มันแบบ buff ด้วยมันก็เลยแบบปกติก็เฮี้ยอยู่แล้วนี่ยิ่งเฮี้ยเข้าไป
เพื่อนเข้าอ่ะ
เพื่อนเข้าเดี๋ยวขอดูก่อน มาสิทูเลนโอ้โหกูรอมึงอยู่ตั้งนานแล้วกูคิดถึงมากเลยทูเลนมานี่มานี่มานี่
โอ้ยเมื่อกี้พุ่งเข้าไป ulti แต่ ulti ไม่ทัน
เจ็บตัว
เฮียบอลเลยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้รอด
โอ้โหกูเกือบตายสัตว์
แป๊บนึงนะโทษว่ะกูเอามังกรกับเพื่อนอยู่
โอเคเดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละข้างล่างก็กำลังเอามังกรเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเวลาจะหมดไม่ทันแน่เลยไอ้เหี้ยแม่งมาด้วย
ความเดียวชิบหายแต่ได้วะ
แย่งกูแย่งมาได้แต่เพื่อนตายกูอันติใส่มังกร
สวย <laughs> เพื่อตัวนี้กูต้องเอาใช่ไหม
ใช่มันมาสองตัวแล้ว กูกับมันก็ damage ช้าๆอยู่
อ้าวยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ได้เพื่อนได้ล่อมันมา โอ้งั้นต้องถอยละจังหวะนี้
เฮ้ยกูรอดได้ไงเนี่ย
กูมาล่อให้
ขอโทษ
ถอยยาวๆเลย
โอ้โหลูกบอลมึงน่ากลัวจัง
ปัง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 ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอวะได้ดิเออไอ้เหี้ยสวยสวยโอ้โหโดนหนักเหมือนกันเนี่ย โอ้โหอินโนสุเกะเออไอ้เหี้ย
ไอสัตว์เมื่อกี้เล็งผิดตัวถ้ากูเล็งไอ้นั่นน่าจะดี กูเห็นแบบไอ้เหี้ยรีบมากดเอาตัวไหนก็ได้ ไอ้สัตว์
มาเลยมา กูพร้อมสู้มา
อีก1,000
เพื่อนไอ้เหี้ยเอมิเลียจะตายหาแล้ว เรียบร้อยเจอกูออก
โอ้ ulti หกเหมือนกันนะ ulti ไอ เซฟิตอะ
อ่า
ulti มันระยะมันไกลขึ้นเยอะเลยอะกว้างขึ้นเยอะ ระยะมันกว้างขึ้นเยอะเลยอะมึงปกติอะนิดเดียว
อ่าฮะเห็นอยู่
เหี้ยนี่มันแยก
ระเบิดแผ่นดิน
Infinite Slayer is pushing.
มาไอ้เหี้ยกูเอาป้อมไอ้สัตว์กูเอาป้อมไอ้
เฮ้ยเหมือนข้างหลังแม่งจะมีซ้อนอ่ะ
ถอยกันก็ได้
ไม่ตายด้วย อ๋อลิเทียน่าไม่ตาย โอ้โหกูโดนบอลเกนจิกูจะตายแล้ว
ยังเพื่อนนายยังมีชีวิตรอดอยู่ เรียบร้อยหนึ่งตัวผ่านไป มาหาสิค่ะ เรียบร้อยสองตัว จะเข้าอะไรเอมิลี่จะเข้าอะไรจะเข้าอะไร ไอ้เหี้ยกูล้อเล่นไอ้สัตว์เข้าจริง
กูออกว่ะแม่งไม่ไหวเมื่อกี้ แต่ต้องมีถ้าไม่มีกูทำอะไรไม่ได้ skill หลัก ต้องไปก็คือกูต้องเคลียร์ creep ก่อนที่กูจะเข้า fight อ่ะ
อิโนสึเกะเข้าแล้วยังไงฟิวบอไอ้เหี้ย ยังไงเพื่อนยังไงยังไงโอ้โห
งั้น กูหลี
บูหลาได้คิวไอ้สัตว์
ถ้ากูฆ่าได้เดี๋ยวกูว่าหลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้านบ้านไอ้สัตว์เฮ้ยมึงเอากลางให้ได้เลยถ้ามึงได้กลางได้ล่างก็จบละ เดี๋ยวกูจะเกิดภายใน5 วิ
ไอ้สัส
เอ็นได้เอ็น เสียบนไม่เป็นไร เฮ้ยสวัสดีมันนี่สิครับ
ขึ้นไม่ได้ว่ะโทษ
ไม่เป็นไรแค่นั้นก็พอละเดี๋ยวกูดันล่างขึ้นมาดันบนขึ้นมาให้ ถ่วงเวลากลางไว้เดี๋ยวกำลังขึ้นไปเอาบนอยู่ โอ้ได้แล้วล่ะจังหวะนี้ มานี่สิครับมานี่สิครับถ่วงเวลาโอ้โหโอ้โหปัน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  มาเฮียกูพร้อมเอาป้อมกูพร้อมเอาป้อมไหมเฮีย
แม่งจะเอากูแฟดหนีแล้วยิงกันตีเลย
เยี่ยม เรียบร้อย GG ไอ้เฮียไอ้ crazy skill รอบนี้ มาไอ้สัตว์กด skill ให้เพื่อนกด skill ให้เพื่อนกด skill ให้เพื่อนแล้วกูก็หนีไอ้สัตว์
กูแทงป้อมทำไม
เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับ crazy skill ครับผม
ไอ้เหี้ยแต่ช็อตเมื่อกี้กู <laughs> ได้อยู่แล้วแบบแม่งมาตีใส่กูแม่งเพ่งเล็งสัตว์กูเลยแช่แข็ง พอออกมาปุ๊บกูแฟดกับท่าสองหนีแต่ว่าล็อก
เออ
ulti ใส่มันไว้
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แต่เพื่อน มึงจะเอาไหมหัดมาเข้ามา
ดีครับดี
กูยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวนี้จะมี buff อะไร มันจะ buff ยังไง skill มันจะหวือหวาอะไรไหม จะพุ่งไกลไหม
พ่อมึงไอ้สัตว์กูโดน2 skill เกือบตายอ่ะ
พุ่งไม่ได้ไกลขึ้นนะโอเคกูเห็นแล้วท่าสองกูไม่ต้องยืนเฉยๆท่าสองกูกดแล้วกูยืนได้กูเดินได้
ไม่ เออได้ตัวหนึ่ง บอลเกงกี่กูทำงานแล้วเพื่อน
อ๋อท่าแรกมีโอ้โหมัน buff แบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ก็คือท่าแรกถ้าเกิดว่ากูพุ่งโดนกูได้โล่ เฉย
อืม
ๆมันดู support ส่วนท่าสองดีขึ้นมานิดนึงก็คือใช้ตอนเดิน
The night is young. An enemy has been defeated.
บอลเก่งกี่ ไม่
อ้าวตายหมดแล้วเหรอ ลอง ดูยอน ถ้ายอนดูก็จะใช้นกหวีด
เออ ใช่ใช่ใช่
มึงถอยดีกว่าว่ะตรงนั้นดูไม่ดีอ่ะ
กูว่างั้นแหละ มันจะเอาในป้อมไว้เหี้ย โทษโทษโทษไอ้เหี้ยกูทำมึงเกือบตายใช่ไหม
ไม่เป็นไรกูหนาอยู่ อ๋อถ้าสองปกติกูยืนเฉยๆใช่ป่ะแต่เดินได้แต่ก็ ไม่ได้แบบเดินตัวเปียวอ่ะเดินแต่ slow แล้วก็อ๋อถ้าเกิดว่าถ้าสองกูโดนคนอื่น cooldown skill ลดลง 0.5 วิ
โอ้
พร้อมฟื้นฟู 8% HP ที่เสียไปไอ้สัส
โอ้ทาร่าแม่ง เอาเรื่องว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอา execute มาก็ว่าทำไมไม่ ลืม
ป๊อกไอ้เหี้ย ป๊อก
แต่กู ว่ากูบางไปหน่อยเดี๋ยวออกฟื้นเลือดดีกว่า
โอเค เฮ้ยไม่ ไม่เอ๊ะเกือบตาย
ออกฟื้นเลือดแป๊บ มึงกูตีทูเลนไปเกือบหมด เลือดกูเต็มแต่ว่ากูตามไม่ได้อยู่ดีอะ เห็นเอลสูตรงนี้ปะ
เห็นอยู่แต่แป๊บนะ กูโดนขวางอยู่ โอ้โหเหี้ยแม่ง skill แม่งแรงว่ะ
รู้สึกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เพราะว่า damage แม่งเหี้ยเกินแต่ถ้าสองกูใช้ได้บ่อย
ถ้าสองมันทำอะไรนะมันจะเบ่งกล้ามอะ
ถ้าโดน เบ่งขี้ทำ damage รอบตัวแล้วโดนความเสียหายแต่ว่าตัวเองจะขยับไม่ได้อันนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือ ขยับได้แบบ
limit
ขยับได้แบบ slow อ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายโดน ก็จะ ลด cooldown 5 5 0.5 วิครึ่งวิอ่ะ
อืมก็ใช้ได้บ่อยขึ้นว่างั้น
อันนี้แตกแล้วไปเอาบนกับกูไหม
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาว่ะ ไม่ต้องนี่
ไอ้เหี้ยยืนชนไอ้สัส
ulti นั่นคือ ulti เหรอ
ใช่ใช่อ๋อ ถามปนแบบเออนั่นคือ ulti เหรอแบบว่า นึกว่าแบบว่าคือแบบตีตีธรรมดาค่ะแบบว่า มันไม่ค่อยเข้าเลยค่ะอะไรเงี้ย feel มึงอย่างนี้จริงๆนะ
ก็ใช่อยู่
ใช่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 แต่กูทำให้ดูกระแดะขึ้นแต่ feel นั้น
โอเคกูเริ่มเจ็บแล้ว
ธรรมดาเพื่อนความเจ็บปวดเป็นเรื่องปกติ
โดนป้อมกับ ulti เข้าไป
กิ้งไป skill
อ๋อใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไอสัตว์
บอกไอ้
อันนี้ก็แรงไปหน่อย หมายถึงเพื่อนอะแรงไปหน่อย
<laughs> เพื่อนแรงหน่อยสะท้อนเข้ากูเจ็บหน่อยอะไรอย่างงี้
เมื่อกี้กำลังจะเบ่งแบบให้แม่งจับไม่โดนแต่ว่ากดไม่ทัน
บอกไอ้เหี้ย ลูกบอลเกงกีกูทำงาน
แต่ลูกบอลแม่งน่ากลัวจริงนะ
ใหญ่แต่ลูกไอ้เหี้ยใหญ่แต่ลูกแต่แบบไม่มี
หมายถึง
damage ไอ้สัตว์
หรอ damage ไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรอกูกลัวอยู่ตั้งนาน
ไม่แน่ใจอะแบบไม่เห็นมันโดนเต็มๆไง
เนี่ยถ้าสองกูกลายเป็นดูดเลือดด้วยมึง
เจ๋ง
ปืนเลือด8%ถ้าเกิดว่าโดนศัตรู
ต่อตัวเหรอ
ไม่
หรือแค่ฮิตนั้น
8%ไม่ 8%ที่เสียไปเออ ถ้า 8%ที่ max นี่กูยิ้มเลยนะ
<laughs>
มึงลองคิด มันจะเหี้ยมากมึง
กูมีตัดเลือดแล้วนะเพื่อนฝั่งนู้นแม่งมีตัวเหี้ยอะไรแบบเลือดเยอะๆไหม
ที่อยู่ใน Hunter ปะ
ฮะ
อันนั้นคิรัว
เออนั่นคีรัวนั่น Hunter Hunter
อะไรนะ
Hunter Hunter โชว์ ตุ่มกะอึงกะอึงกะอาปูแช่แข็ง ขอบใจมากเพื่อนขอให้จำเริญมีเงินเยอะๆแล้วแบ่งกูด้วย เฮ้ยไอสัตว์แม่ง
เนี่ย
flicker อีกแล้ววะ skill ใส่แม่ง
ไม่เป็นไร เปล่ากูชนเข้าไปกูจะได้ฮิวเฉย
อ๋อเปล่าไม่ได้ตั้งใจจะช่วยกูใช่ไหมไม่ใช่อะไร บอก
ๆนี่รอดด้วยมึง
กูโดนซูมไอ้เหี้ยหน้าแตกเลยสัตว์ อุ
ไอสั้ตว์
ยกระสุนเฉียดดากไป3 มิลเนี่ย
เห็นอยู่ เห็นอยู่เส้นตรงๆอ่ะ
เอ็นเดียวอะ แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องบอกกูแบบว่า seasoned player กูเห็นทุกอย่างกูรู้กูเห็น ถามกูได้เหมือนเป็นมาไปพ่อมดแม่ดูอะไรเงี้ยนะ
นี่แล้วกลับมาแล้วครับเลือดเต็มแล้ว
งองอไงคุยได้คุยใหญ่เลยอะจังหวะนี้
เดี๋ยวคุยไม่ได้ไม่คุย
เออเดี๋ยวคุยไม่ได้รีบคุยกันนะเนี่ยว่าตอนนี้ผมบอกว่าคือ damage เหรอคะแบบ skill เหรอคะอะไรเงี้ยโคตรเกลียดเลยนะอันนั้นคือ
มีไอ้นี่
skill เหรอคะแบบ นึกว่าตีธรรมดาค่ะว่ามันไม่เข้าเลยอะอะไรเงี้ย
มาจากบอร์ดโฟจัง เหมือนมึงมาจากบอร์ดโฟจังเลยเพื่อน
<laughs> โทษทีกูต้องกด skill เฮียนี้ไม่งั้นแม่ง
ค่ายนี่ดีกว่าไอ้นั่นแม่งฮิวเยอะไปว่ะ
ฆ่าตัวไหนไม่ได้เลยอะต้องแบบถูกเวลาอย่างเดียว กูทำอะไรแม่งไม่ได้กระสุนเฉียดดากก็โอ้ย คือแบบว่าเป็น seasoned player นะคะแบบคือเห็นแล้วอะค่ะแบบไม่ต้องห่วงอะนะคะ เฮีย
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีใครตีกูไหมนะ
โอ้โหพ่อมึงกูหายไปเสร็จ3 ส่วน 4กูกลับบ้านก่อน โคตรคุยเฮีย
เมื่อกี้เหมือน
เมื่อกี้ไม่ใครตีไหมแบบคือแบบมัน นึกว่าแบบเกม error อะค่ะแบบ damage แบบอยู่ดีเด้งเองอะไรเงี้ย
แต่ป้อมไปแล้วมาเอากลางดีกว่า
กูจะตายหาแล้วกูขอกลับบ้านก่อน เรามาดู
แรงไปว่ะ
แทงชนแทงไอ้เหี้ย
กูน่าจะพอ ไอสัตว์มึงเห็นป่ะเมื่อกี้เลือดไม่เต็มพอแม่งสู้กับกูแล้วเลือดแม่งเต็ม
คือแม่งดูดเลือดอะปัญหาคือแม่งดูดเลือด
แล้วกูต้องออกอะไรอ่ะ
ตัดเลือด
แล้วมาจับกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยเชี่ย
ป้อมยิงกูไม่ตายหรอกไอ้สัตว์
งอ ป้อมยิงก็เอ้ยมึงออก limit break นี่แม่งน่ากลัวนะเพื่อน
กำลังออกอยู่ทำไมอ่ะ limit break มันได้ก่อนเฉยๆไม่ใช่เหรอ
ได้เลือดด้วยไง5,000มั้งสำหรับสายแทง
ของ อ๋อเลือดสูงสุด 20% โอเคได้เพราะ damage กูมาจากไอ้เหี้ยนี่ด้วย โอ้เยอะว่ะเยอะ
เดี๋ยวกูขอกลับบ้านก่อนกูไม่ได้หนาแบบมึง มึงโดนไปครึ่งหลอดแล้วเพื่อน ออกมานั้นเพื่อนไม่ใช่มึง เออหือเออหือมุมกล้องจับจ้องนะครับตอนนี้ เย็ดแค่ หน้าตาเขาเหมือนกับว่ามีเยอะกว่านี้อีกไหมครับอะไรประมาณนี้ โอ้โห
บอกแล้วแค่ป้อมเนี่ยกลัวอะไร
เออ คุยได้ต้องรีบคุยไอ้สัส มึงเข้าบ่อโชว์กูดิสัส
นานๆเล่นโซโล่โบดโอดีเดี๋ยวนี้รู้สึกบ้างบ้าง เอาแค่จะเอ็นเหรอไม่ได้ กูกันให้หนีไปหนีไปหนีไปเพื่อนทุกคนหนีไป ไม่หนี
ไม่หนีไม่หนีกูดื้อ
อ๋อ
กูกลับก่อนนะเฮียโอ้เกือบตายเฮียกูกลับก่อน โอ้โหบอกว่าเขาชนเน็กซัสครับผมโอ้โห อ้าวไอ้เฮียล่วงไอ้สัส
ได้ด้วย <laughs> ได้ด้วยประเด็นคือได้ด้วยแหละไอ้สัส
ได้กูเนี่ยเฮียตายห่าสัส
เฮ้ยแล้ว limit break มันเปลี่ยนสายได้ด้วยนะราคาศูนย์
เออเออเออ ไอ้เฮียเอ้ย
ยังไม่ทันได้ลอง limit break เลยเดี๋ยวขอดูหน่อย
กำลังจะบอกว่าคือแบบว่ายังไม่ได้ออก limit break เลยอะค่ะแบบว่าก็รู้สึกว่าแทงเยอะแล้วอะถ้าออกอีกก็น่าจะไม่มีใครเอาลงอะค่ะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ <laughs> คนเฮีย
ขอดูหน่อยเปล่ากูอยากดูละเอียดว่าหนึ่งรายละเอียด มันดูสถิติไม่ได้กูอยากดูว่าเมื่อกี้เลือดกูเท่าไหร่ตอนจบเกม
โอ้โหต้องเข้าไปเช็คเองนะ